เสิร์ช เปิดร้าน วับ เรียงสาหร่ายได้บ่ เอาให้เบิ่ง เดี๋ยวตาลาย ตั้งร้านแล้วล่ะเด้นี่ มาแม่ ผู้สิมาซื้อ นี่คางเอ็นแก้ว โอ้ย ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวสิว่าถ่ายให้บ่ชัด เดี๋ยวสิตาลาย เห็นย่างอยู่เตา เพิ่นมาซื้อแต่เด็กน้อย เด็กน้อยเรียน มาครับ สองที่สองหม่องคือเก่าน่ะ คลอง 10 กะอยู่หน้าเซเว่น อำเภอหนองเสือ คลอง 11 กะหน้าโลตัสนี่ครับผม ติดกันกับถนนรังสิตนครนายก ที่เห็นแบบนี้ ประมาณนี้ละ อันนี้ก็จะไปทางกรุงเทพฯ รังสิต โอ้ย บ่ ย่าง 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 ตัว 30 บาทได้เนี่ย เนี่ย บาท ว่างแบบนี้เลย ไปกินกัน บ่ทันคน เพิ่งตั้งร้านเสร็จเมื่อกี้นี้เอง คนกำลังหลั่งมาตลาด อยู่พุ้นมีตลาดด้วยน้อง เลยไปมันเป็นตลาด เออ ผ่านไปผ่านมาแวะมา ผ่านไปทางหนองเสือก็นั่นแหละ อยู่หม่องเซเว่นเลย อยู่หน้าเซเว่นแบบนี้เลย ผมก็อยู่หน้าโลตัสแบบนี้นะครับ สถานที่ ไปผ่านมาก็มาแวะเอา แวะซื้อ ย่างเสร็จเรียบร้อย จะประมาณนี้ เห็นปะ จะมาหั่นเป็น ดำๆ บอกเลยครับ หางมันปล่อยมันไป มันจั่งกรอบ ปลาหมึกก็ต้องย่างไฟแบบนี้ กรอบ นี่ ผ่านไปผ่านมา แวะเข้ามาครับ นี่ครับ ให้ดูชัดอีกที เลย เอา ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้ครับ แวะมา